อ่ากะ ตรงกับสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมคะกะเงียบ อ่าหายไปในนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคะกะเอ่อผู้ใดมีโชคมีลาภเนี่ยค่ะปีใหม่ค่ะหวยรัฐบาลไทยเนาะผลออกอย่างก็เก้าศูนย์หกนะคะเจ็ดหนึ่งนะคะ อ่าศูนย์หกของปูกับเข่าเต็มเต็มเลยนะคะท่านผู้ชมคะก็ปูนะคะอ่าหวยลาวนะคะก็หยุดไปสองงวดนะคะท่านผู้ชมคะกะ เอ่อจะออกอีกที่ก็คืองวดวันที่สิบเก้านะคะวันนี้เขาก็ได้มาขอปูนะคะเขาก็จะมาจุดธูปตัวเลขนะคะแล้วก็ส่อง ดูตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เขาก็มากับมาดามนะคะท่านผู้ชมอ่ะ ค่ะเขาก็จะมาขอจุดธูปตัวเลขนะคะ ปูจ้าปูจ้าหวยลาวพัฒนาเด้อปูเด้อวันที่สิบเก้าเด้อปู ขอคักๆเนี่ยเด้อ อืม อ่ะ เราก็ได้จุดแล้วนะคะธูปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะ ย่านมดแดง นั่งสมาธิจักหน่อยกันนะ เลขห้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ยายแป้งใส่กันนะเอ้า ซองมึงกันนะห้าเห็น ห้าเห็นแตกต่างจากเลขธูปหรือว่าจังใดเนาะ อืม อ่ะใส่ลงถุงละ
มันแจ้งชัดไป
แจ้งแจ้งชัดไปบ่
มันบ่เห็น บ่เห็นตัวเลขมันแจ้งโพด
อ่ะ อืมอ่ะ
ขอเด้อปู่เด้อ
แนมไปคือเลขห้ามึงเกิ่งแท้
ขอบุญบารมีอีปู่ ขอหวยลาวเด้อปู่เด้อวันที่สิบเก้าเนาะ เห็นบ่
เอา
แต่ว่าเราบ่
เทแป้งลงคือเป็นเกล็ดจั่งซั้นดาว
จ้ะ
เนาะ
อืม
นี่แหมเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
นี่เป็นเกล็ดเป็นคู่เป็นข้องเต็มเต็มอยู่
อืม เทลงใหม่กันนะยายคือเป็นจั่งซั้นเทแป้งลง
คือมีแต่ข้องแต่บัดทีนี้
มันคือเป็นคู่เป็นข้องจั่งซั้น
แต่มันจะเป็นข้องปูนาค
เป็นลายๆเนาะอืม
โอ้มาหอมแต่แป้งไหม
อืม เห็นบ่คะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเราเอาแป้งลงแล้วเราก็ส่องเนาะ เพื่อมีผู้ใดเห็นตัวเลข เพื่อมีผู้ใดเห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเอา ตกใจเบิดนึกว่าหน้าคน ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเฮาก็เชื่อว่ามีปู่ย่าตายายเฮาอยู่นี่แล้วก็มีอ่าองค์พญานาคเนาะ
อืม
ที่เฮาไปส่องดูนะคะว่าเพิ่นอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้จะเดี๋ยวน้ำมาใส่ให้ปู่บอกตาเดี๋ยวน้ำมาใส่
เห็นหยังบ่
ให้ปู่นะ
ที่เห็นจังเลขสามเนาะนี่เลขสามแหม เนาะ เลขจะเข้าได้แบบนี้ถ้าเห็นเป็นเขียวๆขึ้นมา รอดูนะเลขธูปตัวใด
จะ เห็นเป็นเลขห้า
ถ้า บ่
อืม
ยายเห็นเลขห้าแม่นบ่
อืม
ตรงใดนะยายเอาหยังกัดเนาะ อืม ห้าตัวเดียวบ่
เห็นห้าตัวหนึ่งแต่ว่าข้างหน้านั่น
แต่ว่าแรกๆก็เห็นห้า
ข้างหน้านั่น ข้างหน้าขึ้นเป็นเลขศูนย์บักใหญ่เด้อบาดทีนี้
อืม
มุ่นมิงกิ่งมิงกิ่งขึ้นเนาะ
อ่ะมีผู้ใดเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาจ้องเลขธูปเฮากันเนาะเพราะว่าเอ่อธูปเฮารู้สึกว่าจะแตก เดี๋ยวเอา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  บ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวให้ยายส่องไปนะคะเพราะว่าขออนุญาตเบิ่งเลขธูปก่อน เพราะว่าย่านธูปมันนี่ไหม อ่ะเลขห้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ นางลงแอดก็เห็นเลขห้าเลขแรก คือเป็นสัญญา
ขอโชคขอลาภนำปู่เด้อปู่นาคจ๋า
เราจะซื้อนางรำมาฝากปู่กับว่าท่านได้ซื้อมาอยู่
อืมได้โชคได้ลาภเด้อ
อ่ะงวดนี้ละเลขลาวงวดนี้ละสี่ตัวเด้อปู่เด้
ถูกหวยลาวเด้อปู่เด้ อลูกหลานจะได้ซื้อผลหมากรากไม้มาถวายปู่
อ อืม มันนี้ก็ได้แอปเปิลมาถวาย
นาคทุกๆพระองค์เจ้าค่ะ ลูกมีหลานมีโชคมีลาภเด้อขอบุญบารมีปู่นาคนี่ล่ะมาค้ำชูลูกหลา
เทลงคือเป็นลายๆจริงๆเนาะ
น ช่วยลูกช่วยหลานร่ำรวยมีเงินมีทอง มีต่อดอกเงินดอกทองทำบุญทำทานให้ปู่เอ้ย
อ่ะเลขธูปห้ามาแล้ว นะ
ก็ได้
ท่านผู้ชม
บุญบารมีปู่นาคราช ทุกพระองค์ เป็นคนขี้ลูกกัน เป็นคนลูกกัน
หาอย่างเนาะ หืม
เป็นแบบเป็นคือจั่งโตจั่งเจ็บจั่งยากจั่งซี้จั่งซี้
หืม
เป็นรูป
รูปกันนะยายเอารูปกันนะ
เป็นรูปเจ็บรูปยากไป
รูปกันนะรูปเปิงกันนะ หาเห็น
ขออนุญาตแหน่เด้อปู่ขออนุญาตลูบเด้อ
เลขธูปก็ชัดชัด
บุญบารมีอีปู่เด้อลูกหาลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอบารมีปู่นาคราช ขอให้รัฐบาลลาวปู่เอ้ย วันที่สิบเก้านี่ ขอเลขสามตัวนี่คือเป็นหยังปู่สามตัวแดงจึ่งครึ่งขึ้นมาให้ลูกหลานเป็นหยังน้อปู่จ๋า
ก็จังหนึ่งศูนย์เลย เดี๋ยวเราก็รอเลขธูปนะคะเพราะว่า เลขเขาส่องบ่ทันได้ชัดเจนปานใดนะคะท่านผู้ชม จริงๆก็คือเลขสิบสี่ป่ะเนี่ย อันนี้ไง
อีแม่มามามาอาบน้ำสิ
อืม ขอตรงรูปปากปูนี่ล่ะ ให้ตัวใดก็ขึ้นมาแดงจึ้งครึ่งให้ในปูนี่เอาตรง
สามตัวเนาะ
เออตรงปากเขานี่
สามตัวแดงจึ้งครึ่ง เอากลมๆในปูเอ้ย เด็กเล่าได้ซื้อยาซื้อกิน
คือจังเลขเก่าแท้ ห้าเก้า
ปาเสียงป่า
หืม
เสียงป่า ป่าพญาเดือน
แป้งใส่จั่งซี้กันนะยาย คือแนมบ่เห็น ฮึ ห้าแปด แปดหรือเก้าเนาะคือเป็นจั่งซั้นแปด ห้าแปด
อนุญาตเด้อปู่เด้อ สามตัวขึ้นมากันนะปู่ สามตัวขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นในต้นปู่จ๋า ปู่จ๋าปู่จ๋าปู่มาทำมาปู่จ๋า
เห็นบ่ยาย เออคือจั่งเลขสี่แท้ นี่ อ่ะเลขธูปนะคะเราก็จะรอเลขธูปปู่เนาะ อืม อืม
ศูนย์บ่ตัวสุดท้าย
อืม อย่าว่าเลขศูนย์เด้อถูกเลขผู้ขาฝันเด้อถูกเลขผู้ขาฝันเด้อ หัวมาแล้ว หัวมาแล้วท่านผู้ชมค่ะ ห้าเก้า ศูนย์เอ้ย ยาย
อืมอืม
ป้าติโทอย่าว่าเถอะ
อืม
ออกตัวนี้อย่าว่าเด้อเนาะ
อืม
สาธุเด้อปู่สาธุสาธุเจ้าปู่เอ้ย
สามตัวกงๆเลยปู สามตัวกงๆโลดปูอืม้
ให้แม่นเด้อปู่เด อ
เข้าสามตัวกงๆโลด
โปรดภัยลูกหลานเด้อปีใหม่ไทยแล้วสงกรานต์แล้วปู่
อืม
หวยลาวเด้อปู่เด้อหวยลาวฟังลาวฟังแม่น้ำโขง เอ่อรัฐบาลลาวเก้าศูนย์ยี่หลียาย ห้าเก้าศูนย์ท่านผู้ชมค่ะ
อืม โอ้มางามแท้เลขอหย่างมางาม้แท้
โอ ย
ป้าเลขคืองามแท้
เนาะโอ้ยสาธุสาธุ
เข้าสามตัวกงๆเด้อเด้ออีปูเอ้ย เข้าสามตัวกงๆ
ท่านผู้ชมค่ะ ผู้ขาเพิ่งลงเลขฝันไปวังใดหัน
เข้าสามตัวกงๆเด้อปูเด
ฮะ สาธุให้แม่นตัวเลข้โชคลาภในเด
อ อืม้
อท่านผู้ชมเอ้ยขอให้ท่านผู้ชม
อืม ให้เพิ่นได้ถือนำ
มีโชคมีลาภนำแอดเด้อเนาะ
อืมเข้าสามตัวกงๆโลดปู
โอ้ย เพิ่นให้คักๆเด้อวันที่เพิ่นก็ให้คักๆเนาะผู้ใดติดตามแอดนะฮะ
อืม โปรดภัยมนุษย์มานะ
กับเจห้องเอาได้การแล้วเอาตัวนี้ละ